สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะทั่วประเทศไทยเลยนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงนะฮะ Rabbit Care Rabbit Care นะฮะไม่ใช่ Rabbit Cat นะครับนะฮะไอตัว Rabbit Cat เนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยแอบแฝงนะฮะแล้วก็ไอตัว Rabbit Care เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับประกันรถยนต์นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเคสนี้กันนะฮะว่า น้องท่านนี้นะครับเขาเจอเหตุการณ์นี้มาแบบไหนนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูตามภาพเลยนะฮะ พอดีกรอกเอกสารกู้เงินไปค่ะ นึกว่าเป็นแอปธนาคารชื่อว่า Rabbit Care ส่งเอกสารไปแล้วทางไลน์ ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ้าหน้าที่บอกสินเชื่อผ่านแล้วให้กดยืนยัน นะฮะก็เลยกดไปแต่พอยืนยันแล้วให้เราแคปหน้าบัญชี เพื่อให้เราเนี่ยยืนยันว่าเรามีเครดิต และสามารถส่งได้ แต่ทางเราเนี่ยไม่มีเงินในบัญชีค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ให้เราเนี่ยส่งทุกเดือนตามยอดที่กู้ แบบนี้ต้องทำยังไงคะเงินก็ยังไม่ได้สักบาท เขาจะส่งเอกสารทวงมาที่บ้านเราไหมนะในเคสแบบนี้กรณีแบบนี้มันคล้ายๆนะฮะสินเชื่อทั่วไปที่มิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้าง นะฮะเวลาเราทักหานะครับตามที่อยู่เนี้ยนะตามบริษัทต่างๆนะฮะหรือห้างห้างหุ้นส่วนจำกัดต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเลยนะฮะ เป็นการแอบอ้างของพวกมิจฉาชีพนะครับ มันจะให้แต่เบอร์โทรมือถือนะครับถ้าเราติดต่อไปแล้วเนี่ยนะเรา search ดูเนี่ยนะตาม Google นะฮะ เขาบอกเขาไม่เกี่ยว นะครับ ในกรณีแบบนี้คุณนะคุยกันทางไลน์นะครับผมบอกแล้วว่าทางไลน์นะฮะคุณส่งเอกสารทางไลน์นะฮะเอ่อ add ไลน์กันมาคุยนะครับพวกนี้มิจฉาชีพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับอย่างที่ผมคอยเอ่อเตือนพี่ๆทุกท่านนะฮะเนี่ยให้ส่งเงินให้โอนเงินอะไรเรายังไม่ได้สักบาท เราคิดซะว่ามนุษย์ตามมนุษย์ตามนิสัยสันดานของมนุษย์เราเนี่ย ไม่ได้สักบาท แล้วเราจะไปให้เงินมันเพื่ออะไร อย่าโอนเงินก่อนนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นเคสนะฮะเป็นเคสที่ ผมค่อนข้างให้ความสำคัญนะฮะเพราะว่าพวกเราเนี่ย จะโดนหลอกให้โอนเงินก่อนตลอดเลยนะฮะผมไม่ชอบนะฮะอันนี้เราก็ต้องรีบเคลียร์กันนะฮะผมบอกว่าบล็อกไลน์จบไม่ต้องเรื่องเยอะสบายๆด้วยโทรมาก็ด่าไปแค่แค่นั้นเองนะฮะเราเนี่ยหลงโอนเงินไปก่อนทุกครั้งนะฮะโอเคนะฮะแค่บล็อกไลน์ก็พอแล้วไอ้พวกเนี้ยไม่มีอะไรนะไม่ต้องเรื่องเยอะ